ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมมีตัว เป็น HIMEDIA รุ่นใหม่นะครับ ตัว H แปด นะครับ ตัวนี้จะเป็น ซี พี ยู ใหม่เลยนะครับ เป็น Octa Core ก็คือ แปด แกนนะครับ Android จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง โอ เอส นะครับ ก็สเปคก็ลองบอกว่าดูล้ำขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเป็น ซี พี ยู แปด แกน Android ห้าจุดหนึ่ง มี RAM เป็น ดี ดี อาร์ ขนาด สอง กิก อ่า Flash นะครับ ROM ก็คือ สิบหก กิก นะครับ ตัวนี้จะเป็น ซี พี ยู ที่ประมวลผลที่ หกสิบสี่ บิตนะครับ มาพร้อมกับ Kodi แล้วก็เข้า Play Store ได้ ติดตั้งโปรแกรมอะไรเพิ่มได้เลย อ่า นี่ก็เป็นลักษณะหน้าตากล่องนะครับ เป็นสีฟ้าขาว อ่า ครับ มาแกะดูกันเลยว่าข้างในมีอะไรมาบ้าง ครับ เครื่องก็ห่อโฟมมา อ่า อันนี้คือหน้าตาตัวเครื่องของตัว HIMEDIA นะครับ จะเขียนไว้เลยว่า แปด แกนนะครับ แปด คอ หกสิบสี่ บิต หน้าตาก็ดูดำคมเข้มดีนะครับ มีช่องใส่ เอส ดี เอ็ม เอ็ม ซี นะครับ ทางด้านหลังนี่ก็จะมีช่องเสียบไฟนะครับ เป็นไฟ ดี ซี ห้า โวลต์นะครับ แล้วก็มีพอร์ต แลน นะครับ พอร์ต แลน มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ อันนี้ต่อกับพวก อาร์ ซี เอ ได้นะครับ พวกที่เป็น Composite นะครับ วิดีโอ ใช้กับทีวีจอตู้รุ่นเก่าได้ นะครับ มีช่อง Optical Digital Out แล้วก็เสารับสัญญาณ ทางด้านนี้มี ยู เอส บี อีก สอง พอร์ตนะครับ อันนี้จะเป็นช่องรับรีโมท นะครับ หน้าตา มาดูว่าในกล่องมีอะไรมาบ้าง ในกล่องนี้ไม่ได้แถมนะ ซื้อเพราะว่าคุณจ่ายตังค์ <laughs> ก็จะเป็นคู่มือ อ่ะ ตัวนี้เนี่ย สาม ดี แล้วก็ สี่ เค นี่รองรับแล้วนะครับ มันก็จะมีที่คู่มือเขียน ก็คือ สาม ดี สี่ เค อ่ะ เป็นคู่มือนะครับ แผ่นพับ มีรีโมท รีโมทก็จะเป็นหน้าตาของตัว HIMEDIA นะครับ ช่วงนี้ก็จะได้รีโมทหน้าตาแบบนี้ นะครับ ก็ครอบคลุมฟังก์ชันพื้นฐานทั่วไปนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนซับไตเติลกับ audio ข้างล่างนี้ด้วย กดวนๆๆนะครับ มีอะแดปเตอร์มา อะแดปเตอร์เป็น ห้า โวลต์นะครับ ประมาณ ห้า โวลต์ สอง แอมป์ เหมือนกับเครื่องอื่น แล้วก็มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ในกล่อง นี่นะครับสำหรับ HIMEDIA ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่า เป็น ซี พี ยู แปด แกนตัวแรกเลยที่ที่ออกมาราคาก็อยู่ในช่วงไม่เกิน สี่พัน บาทนะครับ สามพัน กว่าบาท สามพัน ปลายๆ นะครับการรับประกันก็คือ หนึ่ง ปี นะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับใช้แอป iptv ต่างๆเนี่ยก็ออกมา cover ตรงนั้นใช้งานได้อย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกัน อ่ะครับเดี๋ยวเราจะมา ลองใช้งานเจ้าตัว HIMEDIA นะครับตัว H แปด กันนะครับ ผมก็ทำการเชื่อมต่อแล้วก็คือเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับเสียบอะแดปเตอร์นะครับตอนนี้ผมมีหนังอยู่ในตัวฮาร์ดดิสก์นะครับผมก็ต่อกับ docking เนี่ยแล้วก็เสียบเป็น ยู เอส บี นะครับเข้ามาที่ตัว HIMEDIA นะครับตัว HIMEDIA H แปด เนี่ยจะมาพร้อมกับรีโมทรุ่นนี้นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็ใส่แบตเตอรี่สองก้อน นะครับ เคสของตัว HIMEDIA เนี่ยเวลาเราจับแล้วเนี่ยจะรู้สึกอุ่นๆนะครับจริงๆแล้วเป็นการประสงค์ของเขาครับคือต้องการจะให้ตัวเคสเนี่ยที่มีพื้นที่พื้นผิวเป็นอลูมิเนียมตัวนี้ช่วยในการระบายความร้อน ซี พี ยู นะครับก็คือจะไม่ได้มีพัดลมนะครับจะใช้ตัวเคสนี่แหละเพราะฉะนั้นจับมันจะอุ่นๆก็คือมันมีเนื้อที่ในการกระจายความร้อนนะครับไม่ต้องตกใจก็คือเป็นอุ่นๆในธรรมดาเลยไม่ได้ร้อนอะไรมากมายนะครับ นะครับตัว HIMEDIA H แปด เนี่ยที่เขาเพิ่มเติมมาเนี่ยก็คือตอนนี้จะเป็นตัว Android เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง ซึ่งก็ใหม่ล่าสุดเลยนะครับพิเศษก็คือตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เชื่อมต่อตรงนี้จะเป็น สองจุดศูนย์ ซึ่งตัว เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ เนี่ยจะมี bandwidth ในการส่งสูงสุดก็คือ สิบแปด Gigabit per sec นะครับซึ่งถ้าเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ เนี่ยจะมีการส่งข้อมูลนะครับ bandwidth สูงสุดที่ส่งข้อมูลผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยจะส่งข้อมูลได้ สิบ Gigabit per sec นะครับซึ่งก็ต่างกันอยู่ แปด Gigabit per sec เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งออกมาเพื่ออะไรเพื่อรองรับกับวิดีโอ สี่ เค นะครับที่ตัว HIMEDIA ตัว H แปด เนี่ยสามารถเล่นได้ นะครับซึ่งก็เป็น สี่ เค ที่ refresh rate หกสิบ เฮิร์ตซ์ ด้วยนะครับ ตัว H แปด เนี่ยยังมีชุดถอดรหัสนะครับเป็นตัว เอช สองหกห้า นะครับ เอช อี วี ซี ซึ่งตัว เอช สองหกห้า เนี่ยคือมันเป็น decoder ในการถอดรหัสวิดีโอนะครับซึ่งสามารถส่งผ่านทั้งการเล่นผ่านฮาร์ดแวร์แบบไม่ผ่านฮาร์ดดิสก์เนี่ยแล้วก็ส่งผ่านอินเทอร์เน็ตด้วยข้อดีก็คือตัว เอช สองหกห้า เนี่ยมันมีความละเอียดสูงกว่านะครับไปได้ไกลสุดถึง สี่ เค แล้วก็การใช้งาน bandwidth อินเทอร์เน็ตเนี่ยก็น้อยกว่าตัว เอช สองหกสี่ แล้วตัว เอช วี อี ซี สองหกห้า เนี่ยมันจะมีทั้งในรูปแบบของซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็ฮาร์ดแวร์ตัว H แปด เนี่ยนะครับเป็น เอช สองหกห้า เอช วี อี ซี แบบฮาร์ดแวร์นะครับก็คือเป็นชิป ไอ ซี ตัวหนึ่งเลยใช้ในการถอดรหัสวิดีโอ เอช สองหกห้า นะครับซึ่งก็โดนรวมอยู่ในตัว HIMEDIA H แปด แล้ว ครับเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันนะครับ ผมมีทั้งตัวรีโมทนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเมาส์เนี่ยเราสามารถใช้ อันนี้จะเป็น Air Mouse ของ Ricoh Magic เอามาใช้ร่วมนะครับ ก็คือ อ่าลักษณะจะเป็นแบบนี้เราก็คือเราสามารถใช้ตัว ตัว Air Mouse เนี่ยร่วมด้วยได้ แล้วก็พร้อมกับรีโมทนะครับ Air Mouse นี่จะเป็น ยู เอส บี ส่วนรีโมทเนี่ยมากับเครื่องอยู่แล้วนะครับอ่าในส่วนไหนที่ผมต้องการใช้เมาส์ผมก็จะใช้ Air Mouse ของตัว Ricoh นะครับ อ่าเปิดเครื่องขึ้นมานี่เราเข้าไปดูที่ตัว Setting กันก่อนเลย นะครับ อ่าขั้นแรก นะครับ ขั้นแรกเลยผมขอไปเชื่อมต่อ Network ก่อน นะครับ เราก็เชื่อมต่อเข้ากับ Network ในบ้านของเรา เสร็จแล้วก็กด Connect ไป รอสักครู่หนึ่ง อ่าก็ได้รับ ไอ พี address มา แล้วก็ขึ้นเครื่องหมายถูกนี่เป็นอันนี้ก็แปลว่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้เลยเห็นอยู่ว่าตัว Display เนี่ยนะครับความละเอียดแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เท่านั้นอ่า เราก็มาเซตความละเอียดให้ถูกต้อง อ่าก็ได้ยัน สี่ เค นะครับผมตอนนี้ผมเชื่อมต่อกับ ที วี หนึ่งพันแปดสิบ อยู่แล้วก็เซตเป็นความละเอียดพัน ปรับเป็นความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้างๆกันนี่จะเป็นตัว Screen Size Position นะครับ ก็คือการปรับขนาดหน้าจอ ซึ่งถ้ารู้สึกว่ามันไม่พอดีกับจอเราก็สามารถปรับขึ้นลงให้พอดีกับจอตรงนี้ได้ด้วย เสร็จแล้วก็ถอยออกนะครับ อันนี้ก็เป็นตอน Network แล้วจะได้รับ ไอ พี address มาแล้วนะครับ ตรง Playback Mode นะครับ ถ้าเราต่อเข้ากับเครื่องเสียงก็ เลือกเป็นตัว เอช ดี เอ็ม ไอ output ก็ได้ นะครับ ตัว อันนี้เป็นความถี่นะครับ ก็คือเลนส์แบบฟิล์มภาพยนตร์ตัว ยี่สิบสี่ เฟรมผมเปิดเอาไว้ เรียบร้อยนะครับ สามารถ ถัดมาเป็น Playback นะครับ ก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ output นะครับ เป็นการส่งเสียงออกไปนะครับ ว่าจะผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ อ่าเป็นการ down mix ลงเป็น แอล พี ซี เอ็ม หรือว่าส่งไปทาง Fiber Optic นะครับตอนนี้ผมเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่ก็เลือกเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ยี่สิบสี่ เฟรมนะครับผม on เอาไว้ ทีวีรุ่นใหม่ๆก็จะรองรับตรงนั้นแล้ว อันนี้เป็นการอัปเกรดนะครับ สามารถอัปเกรดเฟิร์มแวร์จากตรงนี้ได้ อันนี้ก็แสดงเวอร์ชันอยู่เป็น หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่ นะครับ พอเราเข้ามาตรง More เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นตัว Android เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นี้หน้าตาจะเปลี่ยนไปจะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็น Android เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง เนี่ยครับ เป็น ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ เราเข้าไปดับเบิลคลิกกึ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 ก อ่า มันก็จะมี Lollipop ขึ้นมา แล้วก็มีเกม ติ้ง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 น่ารักอ่ะถอยออกนะครับ ไม่ได้เล่นเกม นะครับในเมนูตรงนี้นี่จะคล้ายๆกันกับข้างนอกแหละแต่ว่าจะมีอะไรที่ปรับละเอียดกว่านะครับ Wi-Fi อ่ะผมเชื่อมต่อแล้ว นะครับ เกี่ยวกับ Network อ่ะตรงนี้เราไม่ได้ปรับแต่งอะไร นะครับ Display เมื่อกี้ก็ คล้ายๆกันก็คือการแสดง ขนาดของจอแล้วก็ Interface ผมต่อเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับโหมดก็คือ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฮิรตซ์ Language and Input เปลี่ยนเป็นภาษาไทย แป้นพิมพ์ นะครับเลือกเป็นปัจจุบันก็คือมีพิมพ์ไทยด้วย เรียบร้อย ก็พร้อมใช้งานแล้ว นะครับ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันเมนูของตัว HIMEDIA นะครับตัว H แปด เปิดขึ้นมาก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับหลังจากที่เรา setting เสร็จแล้วนี่ถ้าเราจะลงโปรแกรมเพิ่มเติมเราก็เข้าไปที่นี่นะครับ Play Store รอสักครู่หนึ่ง สำหรับท่านที่มีตัว Gmail ใส่ไปได้เลยนะครับอันนี้ผมขอเป็นใช้เป็น Air Mouse ละ ก็ใส่ไปได้เลยนะครับเห็นไหมเขาจะมีไทยอังกฤษแล้ว อันนี้เราพิมพ์เป็นอังกฤษอยู่แล้วก็ใส่ ก็ลองรอตรวจสอบแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อเข้า นะครับเพื่อเข้าสู่ Play Store เรียบร้อยนะครับ กดถัดไป บัตรเครดิตนี่เอาไว้เติมภายหลังก็ได้นะครับยังไม่ต้องใส่ข้อมูลลงไปแต่ถ้าเกิดเราจะซื้อแอปพลิเคชันต่างๆนะครับผ่าน Play Store นี่ก็ใส่ไปเลยก็ได้นะครับแล้วแต่อันนี้แล้วแต่นะครับ เข้ามาแล้ว หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นะครับผมลองลงแอปพลิเคชันที่สุดยอดแห่งการใช้งานเลย นะครับ YouTube ลองใช้ YouTube ดู มีการติดตั้ง YouTube ไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็กดแค่อัปเดต หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เปิด YouTube กัน อัปเดต Google Play กดอัปเดตอีกทีหนึ่ง นะครับ ปัจจุบันเลยนี่จะมีตัวบริการ Google Play เนี่ยเป็นแอปแยกเหมือนกันนี่เวลาเราจะลงอะไรนี่มันจะตรวจสอบก่อนว่า Google Play เนี่ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดไหมถ้าไม่ได้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยตัว ตัว Android เองมันก็จะร้องขอนะครับให้เราอัปเดตนะครับไซส์ก็จะอยู่ประมาณนี้ ยี่สิบหก เมกโหลดมาแล้วใช้จะอยู่ประมาณ สี่สิบห้า เมกนะครับติดตั้งใช้เวลาสักครู่หนึ่งไม่นานหรอกครับ ก็จะเห็นว่าการใช้งานนี้ว่องไวเลยนะครับพืดบาส นะครับหลังจากที่เราอัปเดตเสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีโปรแกรม YouTube เปิดขึ้นมาละอ่ะผมก็เปิดโปรแกรม YouTube ขึ้นมาลองใช้งานกันนะครับก็พิมพ์อะไรที่เราต้องการ ตัวอย่างอ่ะผมพิมพ์เป็นร้านผมนี่แหละ เข้ามานะครับอันนี้ผมก็มีแนะนำพวก Android ตัวต่างๆนะครับเอาไว้ อ่า นะครับก็สามารถเข้าไปใช้งานโปรแกรม YouTube ได้เดี๋ยวลองดู นะครับอ่า ก็จะเป็น Timeline Control แบบนี้นะครับก็สามารถที่จะเลื่อนไปตรง Timeline ตรงนี้ได้เลยเลื่อนปุ๊บก็ไปปั๊บเลย อ่า อ่านี่ก็ใช้งานได้คล่องแคล่วว่องไวนะครับอ่าลองไปดูอันอื่นกันหน่อย ก็ได้อานิสงส์จากการที่ใช้เป็น ซี พี ยู แปด แกนนะครับก็แรงมากเลย นะครับ เริ่มปุ๊บก็มาปั๊บเลย นะครับถอยออก เดี๋ยวเราลองไปดูโปรแกรมอื่นกัน นะครับเดี๋ยวเรามาลองติดตั้งโปรแกรมเพิ่มกันนะครับเดี๋ยวออมลองติดตั้งโปรแกรม Tidal กัน นะครับก็เข้าที่ Play Store พิมพ์ Tidal เป็นบริการฟังเพลงออนไลน์นะครับ เรามาลองฟังเพลงด้วย เจ้านี้กัน ก็ติดตั้ง นะครับ Tidal นี่เป็นบริการฟังเพลงออนไลน์นะครับก็คือไปจ่ายเงินด้วยบัตรเครดิตแล้วเราก็เข้าไปฟังเพลงได้มีอันเลือกอัลบั้มที่เราต้องการนะครับอย่างตัวนี้ก็ ผมมี เพลงที่อยู่ใน My Music ของผม ก็ไปเลือกฟัง อ่ะก็สามารถฟังได้
Hey girls, gather round. Listen to
การใช้งานก็ราบรื่นดีนะครับ ลองเปลี่ยนเพลงดู เดี๋ยวเราไปติดตั้งโปรแกรมตัว File Explorer กัน นะครับ เอาไว้จัดการไฟล์ F I L E อ่ะ File Explorer หรือ File Manager ก็ได้นะครับ ชอบตัวไหนใช้ตัวนั้น ณ ที่นี้เลยคงเป็น อี เอส นะครับ ผมใช้ตัว อี เอส File Explorer นะครับ ติดตั้งลงไปเลย ก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งในการติดตั้งโปรแกรม นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเราก็เปิดตัวโปรแกรม File Manager นะครับขึ้นมานะครับ ตัว File Manager อย่างตัว อี เอส File Manager ตัวนี้มีหน้าที่ในการจัดการอาจจะเป็นการลบไฟล์ย้ายไฟล์นะครับ แล้วก็แสดงการเชื่อมต่อว่าตอนนี้เรามีการเชื่อมต่อพวกฮาร์ดดิสก์อะไรเอาไว้นะครับ ตอนนี้ผมเชื่อมต่อตัวฮาร์ดดิสก์ตัว external นะครับ ตัวนั้นนะครับ เป็นฮาร์ดดิสก์ พี ซี ก็คือแปลงผ่านตัว docking แล้วแปลงเป็น ยู เอส บี นะครับ เสียบเข้ามานะครับ เราก็จะมาดูว่าที่อยู่ของฮาร์ดดิสก์ของผมมันคือตรงไหน นั่นก็คือตัวนี้นะครับ movie อันนี้เป็น directory ที่เก็บหนังของผมอ่ะเอาไว้อะไร เปิดมาเพื่อเอาไว้จำนะครับ จำ path ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะไม่เหมือนกับของ พี ซี นะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะไปเปิดโปรแกรมตัว Kodi กันนะครับจำมาไว้ว่าเป็น เอ็ม เอ็น ที ยู เอส บี Storage นะครับ ยู เอส บี Disk สี่ Movie นะครับ แล้วก็ Movie อ่ะ ถอยออกนะครับ อ่ะ ผมเปิดโปรแกรม Kodi นะครับ อ่ะ เปิดโปรแกรม Kodi มา Kodi เป็นโปรแกรมเล่นหนังนะครับ เราจะใช้ในการเล่นไฟล์ภาพยนตร์ แล้วเขาก็มีความสามารถในการค้นหาพวกปก แล้วก็ information ต่างๆ ของตัวหนังเนี่ยพล็อตเรื่องนะครับเรตติ้งของหนังคะแนนนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือตัวปกนี่แหละ มันจะทำให้เรารู้ว่าใครแสดงอะไรนะหนังน่าดูไหมหน้าหนังนะ อ่ะขั้นแรกเลยนะครับ จะยังไม่มีตัว เมนูเมนู <laughs> เมนูหนังนะครับ ให้เราเข้ามาที่วิดีโอแล้วก็ add ไฟล์เข้าไปก่อน เมื่อกี้นะครับที่เราเข้าไปดูผ่านจาก อี เอส ก็คือจะได้จำเอาไว้นะครับ เข้าไปที่ add video นะครับ browse นะครับ จาก root เข้ามาที่ เอ็ม เอ็น ที นะครับ เมื่อกี้ ผมจำได้ว่าเป็น ยู เอส บี storage นะครับ ยู เอส บี disk นี่อันนี้ hard disk ของผมชื่อ movie นะครับ โฟลเดอร์ของผมก็คือ movie แล้วกดโอเค นะครับนะเพื่อ add ตรงนี้เข้ามากดโอเคไปก่อนหนึ่งทีนะครับ ตัว Kodi เนี่ยจะมีความสามารถในการค้นหาปก ทีนี้เขาจะมี add on ที่ติดตั้งเอาไว้แล้วเมื่อกี้ที่ Kodi อัปเดตนะครับนะก็คือตัวนี้ติดตั้งเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น Movie Database เราแค่เลือกนะครับ ก็จะเป็นหนัง ที วี Show Music หรือว่าไม่ใช่อะไรเลยอ่ะตอนนี้ก็คือผมจะให้มันค้นหาหนังก็เลือกไปที่ movie d b dot org กดตรงนี้นะครับ เลือกเอา แล้วกดโอเค ครับแค่นี้เองกด yes นะครับ มันก็จะทำการเราจะเห็นนะครับ จะทำการค้นหารายชื่อของหนัง แล้วก็เดี๋ยวจะสร้าง information ขึ้นมา ผมถอยออกไปก่อนที่หน้าแรกกด return เราจะยังเห็นว่าจะมีแค่มูเมนูวิดีโอเท่านั้นจะยังไม่มี movie นะครับ รอสักครู่หนึ่ง จะมีแค่เมนูวิดีโอ รอเห็นไหมครับ มี movie โผล่ออกมาแล้ว แต่เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เราให้ค้นหาปกได้สัก สามสี่ อันก่อน นะครับผมเข้าไปเลยดีกว่า เราก็จะเห็นว่ามีการ นี่ค้นหา ปกเจอมาละสี่อันนะครับ เดี๋ยวถอยออกไปนิดนึง รอสักครู่หนึ่ง ก็จะใช้เวลาขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งอาบน้ำแล้วกันเรียกอย่างนั้นแล้วกันที่เปิดทิ้งเอาไว้แล้วไปอาบน้ำกลับมาก็เสร็จพอดีครับ ก็ไม่นานมาก ดูที่ System Info นะครับ อ่าก็จะมีการใช้งาน ซี พี ยู นะครับ ซึ่งใช้งาน ซี พี ยู ไม่เยอะเลยนะครับ เพราะว่า ซี พี ยู แปด แกนนี่ช่วยกันทำงานราบรื่นนะครับ แรมก็ตอนนี้ใช้ไปประมาณครึ่งหนึ่ง แรมทั้งหมดก็มีสองกิก ตอนนี้ใช้ไปประมาณหนึ่งกิก อ่านะครับ ตัว Kodi ที่ผมใช้นี่จะเป็นเวอร์ชัน สิบห้าจุดสอง อาร์ ซี หนึ่ง นะครับ ซึ่งถ้าเรามีใหม่กว่านี้ หรือว่ามีเวอร์ชันใหม่ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามา ดูกันว่าปกมันเริ่มมาเยอะขึ้นไหมอ่าก็มีปกมาเยอะขึ้นละ เยอะแยะไปหมดเลย สังเกตว่าเราพอเราเลื่อนไปเลยมันก็จะมีปกเปลี่ยนตามไปนะครับ อาจจะยังช่วงนี้ยังไม่สำเร็จเรียบร้อยนะ มันก็ยังมีมาบ้างไม่มีมาบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราสังเกตข้างบนนี่เพิ่งทำได้ไม่มากเลย นะครับ คลิกขวานะครับเลื่อนไปทางขวา เราก็จะสามารถเปลี่ยน view type ได้ เห็นไหมครับ อ่า เปลี่ยน view type ไปได้หลาย ๆ แบบ อ่า ชอบพอใจแบบไหนก็ใช้ไอ้ที่เราชอบเลย ซึ่งตัว Kodi เลยนี่ก็จะทำให้การชมหนังของเราเนี่ยมันสวยงามขึ้น อย่างเช่นผมไปเปิดดู Dead Rising เปิดปุ๊บก็มาปั๊บเลย เนี่ยแหละครับ กดโอเคไปทีหนึ่งจะมีการโชว์เนื้อหานิดนึงว่าระบบเสียงเป็นอะไร นะครับ เลื่อนไปหน่อย ไปเปลี่ยนเสียงได้เป็น เสียงไทยนะครับ แล้วก็เลือกคำบรรยาย
บางครั้งหนูฝันร้ายเรื่องซอมบี้
ถอยออกเห็นไหมครับ ก็จะมีการโชว์
ที่ฉีดยา
ตัวคำบรรยายเรียบร้อยเลย
ยาที่ชื่อซอม ถ้าคนที่โดนซอมบี้กัดฉีดยาซอมเบกวันละครั้ง พวกเขาจะไม่ต้องตายมากขนาดวันหลัง
เราก็ลองกรอดู นะครับ ลอง fast forward ดู เลื่อนไปบนไทม์ไลน์นี้แป๊บเดียวก็มาเลย นะครับ เลื่อน
ฉันคือราชาแห่งความชิบหาย ก่อนหน้านี้ ฉันเป็นแค่พนักงานต๊อก มีหน้าที่รับผิดชอบความปลอดภัยคนทั้งประเทศ
อ่า stop เดี๋ยวลองมาดูเรื่องอื่นกัน ลองกรอดู
เอ็งออก
ก็พ่อแม่ฉันแล้วก็ฟาร์ม
ให้ตายเถอะโปลาพวกเขาแค่หูหนวกก่อนเขาเกิดก็อยู่กันมาได้
อ่าเรียบร้อยครับไวมากเลย เดี๋ยวเราไปลองลงโปรแกรมพวก iptv กันนะครับ ผมลองเป็น ilikehd แล้วก็ติดตั้ง แล้วก็เปิดโปรแกรม นะครับแล้วก็ ใส่ user password ของเรานะครับคือไปจ่ายตังค์เขาแล้วก็เข้าไปใช้บริการนะครับก็จะได้ตัว อีเมลกับ password มานะครับก็เป็นอีเมลที่เราสมัครตัว ilikehd ไปนะครับ เข้ามาแล้วเดี๋ยวลองดูหนังกันนะครับ โหลด movie แป๊บหนึ่งอันนี้เป็นการดูออนไลน์นะครับเมื่อกี้นี้เราดูผ่านฮาร์ดดิสก์อันนี้เรามาดูออนไลน์กัน กด play ก็เร็วดีเหมือนกันนะครับอันนี้ดูออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ช้าเร็วตรงนี้ก็อยู่ที่อินเทอร์เน็ตนะครับ
He came forward with
เปลี่ยน
first-hand knowledge fraud against you. Sir, is in possession of a virtual red box that can only be opened by you.
เสียง นะครับ
กุญแจโคตรองค์กรซินดิเคต
เลือกคำบรรยาย
ครับท่าน เขาเรียกชื่อ แอดลี่ เขาคงไม่ได้กำลังพูดถึง ซิม
ถอยออก
เขามาทำให้เรากิน
อ๋อเขามาทำให้เรากินที่บ้าน
โอ้ต้องลองสิครับ
ท่านจะไม่ได้สูตรนี้ที่ไหน
ลองดู iptv กัน
นี่คือสูตรของลีคาเฟ่ ครับ นี่คือความเก่าแก่ ห้าสิบ ปี ฮะ ในวงการนี้แล้ววันนี้เอามาบอก หลังจากเสร็จเรียบร้อย ท่านดูวิธีการผัดของเขาเหมือนกัน ตั้งกระทะให้ร้อน อย่าเพิ่งครับตั้งกระทะให้ร้อนก่อน ตั้งกระทะให้ร้อนเสร็จเรียบร้อย เอาเส้นลง ฮะ เอ้ยไม่ใช่โทษทีเอาน้ำมัน น้ำมัน
ถอยนะครับก็สามารถใช้งาน iptv ได้เรียบร้อยดีราบรื่น อ่ะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมกันนะครับผมโหลดเกมเอาไว้ สองสามเกมอ่ะเดี๋ยวลองตัวนี้ Defense Zone สำหรับการเล่นเกมเนี่ยถ้าเกิดเป็นเกมที่ไม่ได้กินทรัพยากรเครื่องอะไรมากๆเนี่ยก็สามารถเล่นได้สบายๆนะครับอย่างเกมพวกวางแผนแบบเนี้ย ลองเล่นกันดู เป็นเกมวางแผนแบบนี้เล่นได้สบายๆ
Construction complete. Construction complete. Construction complete.
เนี่ยประมาณเกมแบบนี้นะครับก็สามารถเล่นได้แบบราบรื่นสบายๆก็จะเห็นว่าเลื่อนไปบนฉากนี่ก็ไม่ได้มีกระตุกกึกกักกึกกักอะไรเลยนะครับ เรียกว่าเกมตั้งรับนะครับเราก็สร้างพวกป้อมปืนขึ้นมาแล้วก็ ปล่อยให้เอทัวไฟ ตรงข้ามนะครับสร้างพลพรรคขึ้นมาแล้วก็ฝ่า แนวปืนของเราเข้าไปให้ได้ <laughs> ก็สนุกดีสามารถเล่นได้นะครับราบรื่นเลย มียิง missile ยิงปืนกล เกมแบบนี้เล่นได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ ก็ตัว HIMEDIA H8 เนี่ยก็เรียกว่าสามารถเอาไว้ดูหนังฟังเพลงแล้วก็เล่นเกมได้นะครับสมบูรณ์เลย